สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับวันนี้พบกัน 13 กุมภาพันธ์ 2022 นะครับวันนี้จาก บทคำบรรยาย ในหนังสือ Diatessaron ของนักบุญเอเฟรม สังฆานุกรในหัวข้อบอกพระวาจาของพระเป็นเจ้าเป็นแหล่งน้ำที่ไม่รู้จักเหือดแห้งนะครับ วันอาทิตย์ก็เป็นวันที่เราฟังพระวาจาในมิสซาพระวาจานั่นแหละ ตั้งใจฟังดีๆนะครับในพระวาจาวันอาทิตย์ท่าน นักบุญเอเฟรมเขียนไว้บอกนี้บอกว่าข้าแต่พระเจ้าใครเล่าจะสามารถเข้าใจพระวาจาของพระองค์แม้เพียงคำเดียวแน่นอนสิ่งที่เข้าใจนั้นมีน้อยกว่าสิ่งที่เราไม่เข้าใจ <coughs> เราเป็นเหมือนคนที่ได้ดื่มน้ำจากบ่อน้ำทรงชีวิตข้าแต่พระเจ้าพระวาจาของพระองค์ได้บทสอนหลายได้ให้บทสอนหลายอย่างแก่เรา ดังเช่นผู้ที่ศึกษาพระวาจาของพระองค์และเข้าใจหลายแบบต่างกัน พระองค์ได้ทรงประดับประดาพระวาจาของพระองค์ด้วยความงามหลายหลาก เพื่อผู้ที่ค้นคว้าจะได้พบและ พิชมสิ่งที่ใจของเขาจะปรารถนาพระองค์ทรงซ่อนขุมทรัพย์ทั้งหมดของพระองค์ไว้ในพระวาจาเพื่อแต่ละคนจะได้พบส่วนหนึ่งสำหรับวิญญาณของตน พระวาจาของพระเจ้าเป็นดังต้นไม้แห่งชีวิตและให้ผลิตผลแก่เราจากทุกส่วนและยังเป็นเสมือนศิลาที่ถูกเปิดออกในถิ่นทุรกันดาร ที่ให้น้ำซึ่งเป็นเครื่องดื่มฝ่ายจิตดังนักบุญเปาโลกล่าวไว้ว่าในจดหมายถึงชาวโครินธ์ฉบับที่1ทุกคนได้รับประทานอาหารฝ่ายจิตและดื่มน้ำฝ่ายจิต ผู้ที่ได้สัมผัสขุมทรัพย์ในพระวาจาพระเจ้าแม้เพียงบางส่วน ก็อย่าคิดว่าในพระวาจาของพระองค์นั้นไม่มีสิ่งอื่นอีกแล้วแต่ควรคิดว่าเขาได้พบเพียงสิ่งเดียว ในบรรดาขุมทรัพย์ที่มีในพระวาจาของพระองค์เมื่อเราได้รับขุมทรัพย์จากพระวาจาแล้วอย่าคิดว่าขุมทรัพย์นี้จะหมดไปแต่ให้เราขอบพระคุณในความไม่มีขอบเขตของพระองค์พึงตระหนักถึงความดีที่เราได้รับจากพระวาจานั้น เราจงชื่นชมโสมนัสเพราะเรารู้สึกอิ่มหนำในพระวาจา อย่าเสียใจที่พระวาจาอยู่สูงเหนือกว่าเรา ผู้ที่กระหายก็ยินดีที่จะดื่ม แต่ไม่น้อยใจ ที่ไม่สามารถทำให้บ่อน้ำนั้นแห้งได้ บ่อน้ำเป็นแหล่งดับความกระหายแต่ความกระหายไม่ทำให้บ่อน้ำแห้งไปเมื่อเราหมดความกระหายแล้วแต่บ่อน้ำยังไม่เหือดแห้งไปและเมื่อไรเรารู้สึกกระหายเราก็สามารถไปดื่มอีกได้ แต่หากความกระหายของท่านมากล้น ไม่รู้จักอิ่มและบ่อน้ำแห้งไป เมื่อนั้นชัยชนะของท่านจะกลับเป็นผลเสียหายแก่ตัวท่านเองดังนั้น จงขอบคุณพระเจ้าด้วยสิ่งที่ท่านได้รับอย่าเศร้าโศกเป็นอันขาดถึงสิ่งที่ยังคงเหลืออยู่เพราะสิ่งที่ท่านได้รับและบรรลุถึงก็เป็นส่วนของท่านในขณะนี้ ส่วนสิ่งที่เหลือจะเป็นมรดกของท่านด้วยเพราะสิ่งที่ท่าน ไม่สามารถรับได้ในครั้งเดียวเพราะความอ่อนแอของท่าน และท่านอาจจะได้รับในครั้งต่อไป หากท่านมีความภาคเพียรฉะนั้นจงอย่าเป็นคนโง่เขลาเบาปัญญาที่พยายามตักตวงจนหมดในครั้งเดียวในสิ่งที่ไม่อาจใช้ให้หมดในทันที และ จงอย่าเกียจคร้านละเลยสิ่งที่ท่านอาจจะได้รับทีละเล็กทีละน้อยครับ นักบุญเอเฟรมวันนี้ได้พูดถึงคุณค่าความยิ่งใหญ่ของพระวาจา แล้วก็เปรียบทั้งหมดพระวาจานั้นเป็นแหล่งน้ำ เป็นแหล่งน้ำที่จะไม่รู้จักเหือดแห้งคือไม่แห้งเป็นบ่อน้ำที่จะไม่แห้ง อาจจะใช้อย่างไรก็ไม่หมด แล้วก็ คนที่จะดื่มน้ำนั้นก็จะสามารถดื่มเรื่อยๆสำหรับชีวิตของตนเองนะครับเพราะฉะนั้น ในพระวาจาจึงบอกว่าเป็นน้ำทรงชีวิตนะพระวาจาคือน้ำทรงชีวิตคือให้ชีวิต แล้ว นักบุญเอเฟรมท่านก็บอก การรำพึงถึงพระวาจาการดื่มพระวาจานั้น ไม่ใช่การดื่มครั้งเดียวแล้วหมดแล้วก็หมดแล้วพระวาจาไม่มีไม่ใช่แต่ว่า จะค่อยๆดื่มทีละเล็กละน้อยค่อยซึมซับแล้วก็จะทำให้ ชีวิตของตนเองนั้นชุ่มฉ่ำเจริญเติบโตแล้วก็เข้มแข็ง นี่คือ ความหมายที่เอเฟรมบอกวันนี้ ดังนั้นพระวาจาพระเจ้านั้นจึง สูงส่งแล้วก็ไม่หมดสิ้นและยิ่งใหญ่คุณค่าแห่งพระวาจานั้น จะเกิด ขึ้นเสมอเสมอ สำหรับเราสำหรับชีวิตของเรานะดังนั้นพี่น้องในการศึกษาพระวาจาวันนี้เราอ่านบทนี้บทพระวาจาตรงนี้บทเดียวกันเนี่ยเราก็จะมีข้อคิดอย่างหนึ่ง เพราะว่าทรงชีวิตพระวาจาพระเจ้าก็จะให้ข้อคิดกับเราอย่างหนึ่ง อีกวันต่อมาหรือว่าวันหลังเรามาอ่านใหม่ก็จะได้ข้อคิดอีกเพิ่มจะใหม่เสมอเห็นไหมพระวาจานั้นจะใหม่เสมอจะให้ ชีวิตให้สิ่งใหม่ๆกับชีวิตของเราเสมอแล้วก็สิ่งนั้นก็จะหล่อเลี้ยง จิตวิญญาณของเราให้เข้มแข็งให้มั่นคงเพราะฉะนั้นเราจึงบอกไงว่าเราต้องเจริญชีวิตคริสตชนต้องเจริญชีวิตด้วยพระวาจา ไหมได้พระวาจาและก็สำหรับเราคือด้วยพระวาจาและศีลศักดิ์สิทธิ์พ่อเคยบอกแล้วนะครับแต่วันนี้นักบุญเอเฟรมก็พูดไหมพระวาจาพระเจ้าเป็นแหล่งน้ำที่ไม่รู้จักเหือดแห้งให้เรารู้จักใช้พระวาจาทุกๆวันนะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นทุกๆวันอย่าลืมที่จะ อ่านพระวาจาที่จะรำพึงถึงพระวาจาท่อนไหนตอนใดอะไรก็ได้ในพระคัมภีร์ในพระวาจาของพระองค์และเราจะรู้สึกว่าชีวิตของเรานั้นจะเข้มแข็งและก็มีชีวิตของพระเจ้าที่จะอยู่กับเราเสมอและตลอดไป ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ